วันนี้เราจะเดินทางจากบอสตันไปเที่ยวลาสเวกัส ใช้เวลาเดินทางประมาณ 5 ชั่วโมงกว่าๆ
โบกบินไป ดังนกในฟากฟ้า จะบินไปหา วิชาหรือฝันใฝ่
วันนี้บินไปคนเดียวล่วงหน้า 3 วัน แล้วน้องอีก 2 คนจะบินมาเจอกันที่ลาสเวกัส แล้วเราจะขับรถไปอีก 5 วัน เพื่อไปเที่ยวตามรายทางจนไปถึงเมืองซอลต์เลกซิตี้
Welcome to Las Vegas, where the local time is 9:57 a.m.
นี่ลงจากเครื่องเรียบร้อยแล้ว ลงมาปุ๊บก็รู้เลยว่าที่นี่ที่ไหน ตู้สล็อตเพียบ สัญลักษณ์แห่งเมืองลาสเวกัส ตู้หยอดสล็อตเพียบเลยอะ เต็มไปหมดเลย ยังไม่ทันไปไหนก็เล่นได้ละ เต็มไปหมด Welcome to Las Vegas ไปโลด ตอนนี้เราเอากระเป๋าไปเก็บในโรงแรมเรียบร้อยแล้ว ทีนี้ก็ออกมาเดิน เราจะมาเที่ยวที่เขาเรียกว่าเป็นแหล่ง คาสิโนเก่าของลาสเวกัส มันเป็นถนนยาวๆ คาสิโนเนี่ยจะอยู่ตามถนน ถนนเส้นนี้ยาวประมาณกิโลกว่าๆนี่มาถึงเฟรมอนต์สตรีทแล้ว อันนี้เป็นถนนเส้นแรกของเมืองลาสเวกัส ถนนเฟรมอนต์เป็นถนนเส้นแรกของเมืองลาสเวกัส สร้างขึ้นตั้งแต่ปีพ.ศ. 2468 มีระยะทางประมาณ 1.3 กิโลเมตร หลังจากนั้นอีก 34 ปีก็ได้มีการสร้างถนนเส้นใหม่ในปีพ.ศ. 2502 เรียกว่า The Strip ซึ่งมีระยะทางประมาณ 7.4 กิโล ระหว่างทางนี้จะมีคาสิโนเรียงรายอยู่เป็นจำนวนมาก ปัจจุบันถนนเส้นนี้เป็นที่นิยมของนักท่องเที่ยวมากกว่าที่ถนนเฟรมอนต์ ซึ่งเดี๋ยวเราจะพาไปเที่ยวในคลิปหน้า
มองนานๆคนสวยต้องมองนานๆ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 
ร้านขายเหล้าเนี่ยเปิดอยู่ข้างทางเลย กินกันให้พอใจเลย บางส่วนของถนนเฟรมอนต์นี่เขาจะคลุมไปด้วยหลังคาโค้ง LED และช่วงเย็นก็จะมีแสดงแสงสีให้ดูด้วย นี่อันนี้เขามีเล่น zipline ด้วย โอ้ สุดยอด ตรงนี้เป็นโรงแรม Golden Nugget เดี๋ยวจะเข้าไปดูข้างใน เขามีทองคำก้อนเบ้อเร่อเลย นี่เจอแล้ว นี่อันนี้เป็นทองคำแท้ก้อนใหญ่มากๆ ไม่รู้กี่กิโลจำไม่ได้อะแต่มูลค่ามหาศาลมากอะเป็นหลายสิบล้านอะ คือคนชาวออสเตรเลียเขาเจอ แล้วก็โรงแรมเนี้ยเขาชื่อว่า Golden Nugget มันแปลว่าก้อนทองอยู่แล้ว เขาก็เลยติดต่อซื้อมาเพื่อมาโชว์ เพราะชื่อมันตรงกันน่ะ
ไฟปองจะเป็นทองเนื้อก็
ก้อนทองนี้ค้นพบโดยนายเควิน ฮีเลียร์เป็นชาวออสเตรเลีย ค้นพบเมื่อปี 2523 โดยใช้เครื่องตรวจโลหะ แล้วก็ได้กลายเป็นข่าวโด่งดังในหนังสือพิมพ์ พอโรงแรม Golden Nugget ได้เห็นเข้า ก็เลยติดต่อขอซื้อในราคา 1 ล้านเหรียญสหรัฐ แล้วตั้งชื่อว่า Hand of Fate แปลว่ามือแห่งโชคชะตา ปัจจุบันทองก้อนนี้มีมูลค่า 3 ล้านเหรียญ เป็นเงินไทยก็ประมาณ 120 ล้านบาท พาไปดูทองเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้พามาดู สระว่ายน้ำ เขามีปลาฉลามเลี้ยงอยู่ข้างสระว่ายน้ำ โอ้โหดูตัวนี้ดิ ตัวใหญ่มาก นี่ถ้ากระจกมันแตกแล้วปลาไหลลงมาในสระนะ ตัวใครตัวมันเลยแหละ ภารกิจต่อไปมาดูป้ายคาวบอยนี่ อยู่นี่ ป้ายคาวบอยนี่ติดตั้งมาตั้งแต่ปี 2494 ปัจจุบันนี้ก็ 70 กว่าปีแล้ว แต่สมัยก่อนแขนมันขยับได้ ตอนนี้มันพังแล้ว เอานี้โชว์กำลังเริ่ม ว้าว ว้าว โอ้ สวยมาก สวยมาก เขาปิดถนนเลยอ่ะ ก็จะโชว์เนี้ย ดูรถมาไม่ได้แล้วอ่ะ ปิดถนนเลย สวยมาก สวยมาก นี่ดูแพนด้า น่ารักมากเลย
หมีแพนด้าหมีแพนด้าหมีแพนด้าหมีหมีแพนด้า
ต่อไปเราก็จะไป Container Park มันเป็นสถานที่ที่เขาเอาไอ้ตู้คอนเทนเนอร์มาทำเป็นร้านขายของ ร้านขายอาหาร จากตรงนี้เราเดินมาจากเมื่อกี้นี้ตรงนู้น ที่เมื่อกี้เราไปคือเฟรมอนต์ใช่ไหมเราก็เดินไปประมาณอีกสัก7 นาทีก็จะถึงแล้วไม่ไกล เดี๋ยวจะไปดูกันว่าเป็นยังไง แล้วก็จะไปกินข้าวด้วย นี่แบบบ่าย 3แล้วยังไม่ได้กินข้าวเลยอ่ะ มาถึงแล้ว Container Park ดูนี่ นี่เป็นตู้คอนเทนเนอร์ทั้งนั้นเลย เข้ามาต่อๆกันแล้วทำเป็นร้านอาหารเป็นร้านขายของเดี๋ยวเข้าไปเดินดูกัน นี่อันนี้เป็นตั๊กแตน เดี๋ยวตอนกลางคืนพอเรามืดเขาก็จะมีให้พ่นไฟ นี่ Container Park ไปข้างในกันหน่อย นี่ทุกอย่างทำจากคอนเทนเนอร์หมดเลย อันนี้เป็น2ชั้นเขาก็เอาคอนเทนเนอร์สองอันมาต่อกัน อ๋อนี่เขามีเวที ดนตรีด้วย คนก็ซื้อเหล้ามานั่งกินได้ เดี๋ยวขึ้นไปข้างบนกัน ดูลงมาจากข้างบนว่าเป็นไงบ้าง นี่อยู่บนนี้จะเห็นชัดเลยว่าด้านหลังเห็นไหมเนี่ยเป็นภูเขา ลาสเวกัสเนี่ยมันคือเป็นทะเลทรายเลยไม่มีอะไรเลย เขาสร้างเมืองคาสิโนขึ้นมาอยู่กลางทะเลทรายอ่ะ
In Las Vegas, you can sit in the sun and
ลาสเวกัสเป็นเมืองที่อยู่ระหว่างเมืองซอลเลกซิตี้กับเมือง LA ซึ่งเป็นเมืองที่เหมาะที่จะเป็นจุดพักของรถไฟขนส่งสินค้า เพราะที่นั่นมีแหล่งน้ำธรรมชาติที่จะใช้มาทำน้ำแข็ง เพื่อจะทำให้สินค้าที่ขนส่งมามีความสด จึงมีการสร้างเมืองขึ้นที่นี่ หลังจากนั้นก็ได้มีการสร้างเขื่อนฮูเวอร์แดมทำให้มีคนงานจำนวนมากย้ายมาทำงานอยู่ที่นี่ หลังจากนั้นก็ได้มีโรงเหล้าและคาสิโนเกิดขึ้น ซึ่งคาสิโนแห่งแรกสร้างเมื่อปี 2484 ชื่อว่าเอลแรนโชคาสิโน แล้วหลังจากนั้นก็มีคาสิโนอื่นๆ เข้ามาเปิดกิจการกันจนถึงปัจจุบัน ตอนนี้จะมากินเบอร์เกอร์ที่ร้านนี้ชื่อว่าร้าน Bucket List ร้านนี้ดูมาจากคนเขารีวิวเขาบอกว่าอาหารถูกแล้วก็อร่อยด้วย เดี๋ยวจะลองดูว่ามันเป็นยังไง จะไปนั่งตรงนี้นะ ตอนนี้ไม่ได้มาคนเดียวนะ มากับเพื่อนด้วย นี่ดูเพื่อนซะก่อน นี่เพื่อนเรา
Hi. Are you hungry?
Yes, I am.
Yum, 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 yum.
เพื่อนเราคำสุดท้ายแล้ว อร่อยมาก เอานั่งนิ่งเลย เป็นไง อร่อยเปล่า
อร่อยมากมาก
ทางที่เดินคนเดียว ทางที่ไม่มีใคร
เขามีเพ้นท์แบบเยอะมากเลยอะตามผนังต่างๆ ถนนบางเส้นก็เหมือนเมืองร้างเลย อย่างเช่นตรงนี้นี่ ไม่มีรถเลยอะ จากตรงเมื่อกี้นี้ที่เรากินเบอร์เกอร์ เราก็เดินต่อมาอีกประมาณสัก 15 นาที ก็จะมาถึงตรงที่เขาเรียกว่า Museum of Neon Neon Museum แต่คิดว่าคงจะไม่ได้เข้าไปดูเพราะว่า มันต้องเขาเรียกว่าจองล่วงหน้า แต่ที่อยากมาดูก็ไม่ใช่ข้างในหรอก ที่อยากมาดูคืออันนี้ นี่เดี๋ยวก่อนจะโชว์ให้ดู นี่อยู่ตรงนี้แล้ว นี่ด้านหลังนี่
เธอมีรองเท้าที่มันสร้างมาเพื่อเธอ ไม่ต้องกลัวว่าทาง
มันเป็นรองเท้าส้นสูง ซึ่งเมื่อก่อนเนี้ยมันเป็นสัญลักษณ์ของโรงแรมชื่อว่าโรงแรม Silver Slipper แต่โรงแรมมันถูกรื้อไปเรียบร้อยแล้ว มันเหลือแต่แค่สัญลักษณ์อันนี้ เมื่อปีพศ 2511 มหาเศรษฐีชื่อ Howard Hughes ได้มาพักผ่อนที่โรงแรมที่ลาสเวกัส โดยเขาพักตรงข้ามกับโรงแรม Silver Slipper และในเวลากลางคืนแสงของรองเท้ามันสว่างมาก Howard Hughes ก็ได้โทรไปบอกเจ้าของว่าขอให้รีไฟหน่อยได้ไหม แต่เจ้าของปฏิเสธ หลังจากนั้นอีกไม่นาน Howard Hughes ก็เลยติดต่อซื้อโรงแรมนี้ แล้วก็ปิดไฟป้ายนี้เลยเพราะว่ามันแยงตา พวกป้ายที่ เคยอยู่ในลาสเวกัสพอเวลา โรงแรมเขารื้อไป เขาจะไม่ทิ้งป้าย ป้ายแทบทุกอันก็จะเก็บไว้หมด เพื่อจะได้ให้คนมาดูว่าเมื่อก่อนเคยมีโรงแรมอะไรบ้างในลาสเวกัส เหนื่อย วันนี้เหนื่อยมากจริงๆอันนี้จะกลับโรงแรมแล้วไม่ไหวแล้ว นี่เราจะนั่งรถเมล์กลับ รถเมล์ที่เราซื้อนี่มันเป็นเหมาทั้งวันในราคา 8 เหรียญ นั่งกี่เที่ยวก็ได้ นั่งสายไหนก็ได้
แค่อยากจะพัก ได้ไหม ให้ฉันเดินทางตามใจ ไปจากความคิด วุ่นวาย โยนมันทิ้งไป สักวัน